Morning สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ เช้านี้ฝนตกลงมาแบบชื่นใจมากๆนะ ออกไปปากซอยได้ขนม รังผึ้งแบบนี้นะครับ มานะ ไม่ได้กินนานแล้วนะ แล้วก็ได้ขนมจีนน้ำยามาชุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวก็คงได้แกะนะครับ มีผัก มื้อนี้กินเยอะๆสู้หนาวหน่อยนะครับ แล้วก็รอกาแฟออกมาแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังต้มกาแฟอยู่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ อีกสักแป๊บคงจะออกมานะ ขนมรังผึ้งเนี่ย อารมณ์เหมือนวัฟเฟิลนะ นะ แต่ก็เป็นแป้งนุ่มๆนะครับ อ่ะ กาแฟออกแล้วนะ เดี๋ยวดูกาแฟก่อนนะครับ กาแฟทิปิก้าจากโบลเว่นนะครับเพื่อนๆ ปลูกในที่ระดับความสูงดีๆ แล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับในการดื่มนะ อยู่กับธรรมชาตินะครับ กินกาแฟดำเช้าๆนะครับ ปกติเช้าๆเนี่ยกินแค่กาแฟดำอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ แต่วันนี้ออกไปมีของกินเห็นขนมรังผึ้งแล้วนึกถึงสมัยเด็กๆ อดใจไม่ไหวนะ ก็เลยซื้อมาสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็เลยแถมขนมจีนมาอีกหน่อยนึง เพราะว่าอยากกินผักสักหน่อยนะครับ ปิดไฟได้นะเพื่อนๆ อ่า นี่นะ อ่า ขนมจีนเขาก็มีผักง่ายๆให้นะครับ ถั่วแตง ถั่วงอก ผักพื้นบ้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วจะมีผักพื้นบ้านมากกว่านี้ก็จะดีนะครับ เนี่ยนะ ก็จะเป็นน้ำแกงประมาณนี้ เดี๋ยวเราเทรวมกันแบบมิกไปเลยก็กินง่ายๆนะครับ เหยาะน้ำปลาสักนิดนึงนะ ถ้าชอบเค็มนะครับ นี่นะ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เช้าวันที่ฝนตกวันนี้นะ เนี่ยครับ ชุ่มฉ่ำเลยนะ ฝนตกนะ โชคดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ